ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮาแฟนเพจช่องคนค้นชีวิตเด้อพี่น้อง ก็กลับมาพ้อกันคือเก่าครับมื้อนี้นะครับผมวันอาทิตย์ที่ 14 มีนาคม 2564 ครับณตลาดนัดโคกระบือบ้านเต่านอ ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นครับพี่น้องหลังจากที่ผมก็พักไปนัดหนึ่งนะครับพี่น้องเฮา ก็ด้วยภารกิจหน้าที่การงานนะครับก็พักไปหนึ่งนัดบ่ได้มาแต่ว่ามื้อนี้ก็ กลับมาคือเก่าครับพี่น้องมารอหาเบิ้งควายน้อยควายพอดีควายงามๆเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเฮาผู้อยากเริ่มต้นหันมาเลี้ยงควายนะครับก็เดี๋ยวลองมา สืบราคาเบิ้งนะครับพี่น้องเฮาว่ามื้อนี้ราคาควายสิอยู่จังใดนะครับ ให้พี่น้องเฮาที่สนใจอยากจะกลับมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับได้เบิ้งได้ศึกษากัน เพื่อไปเป็นแนวทางในการเริ่มต้นนะครับพี่น้องเฮามื้อนี้ก็มีควาย มีวัวมีควายหลายนะครับพี่น้องเฮาก็พอดีครับที่ ฟ้าฝนก็เริ่มตกลงมานะครับผมให้อากาศชุ่มชื้นเย็นสบาย หญ้าในไร่ในนาเฮาก็โป่งขึ้นมางัวควายเฮาก็พอได้มีหญ้ามียุงกินนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็มาติดตามไปกับผมนะครับผมบ่าวก่อนฮักกับเพจคนค้นชีวิตครับมื้อนี้สิมีควายงามๆควายน้อยน่าเลี้ยงน่าเล่นน่าสนใจส่ำใดก็ ติดตามไปพร้อมๆกันเลยครับกับผมคนค้นชีวิตครับ โอ้หอยเดียวมาหอดเต้าน้อเว้ยครับมื้อนี้ <laughs> เอาอีหยังมาเนี่ย
<laughs> ขามเขตครับ ขามเขตขามเขต
ทั้งว่า
แม่ลูกแม่ลูก
นี่บ่
แม่น
แม่ลูกอันนี้นี่อันนี้แม่นบ่นี่
บ่แม่นครับ
บ่แม่นเนาะ
มาผิดเลย
มาในทางใดครับนี่
มาบ้านดอนเงินครับ
บ้านดอนเงินบ่ไอ้ควายแหม
ห้วยมาตนามาตาบ้านดอนเงินทั้งหลา
มาบ้านดอนเงินเหมือนเนาะ
นะ
เท่าใดล่ะครับ
70,000
เทิงแม่เทิงลูก
แม่น ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับนี่แล้วมันคือส่งหุ่นแท้ล่ะ <laughs> มันหลงแม่มันเตี่ย
มันหลงแม่
โอ้ผมพักไปนัดหนึ่งด้วยครับเต้าน้อนี่มื้อนี้กลับมาแล้วมื้อนี้
สีขาว ขาวเหลียงหุย
ควายส่งหลายเว้ยนะครับผม ลูกอ้ายใดนี่ครับ
ลูกบ่มีพอ
บ่ไปบ่พอน้ำบ้านนี่เนาะ
แม่น
แม่กับแม่น้ำบ้านเนาะ แต่ว่าก็มีหยังในท้องอีกบ่นั่น
บ่กำลังสิบ่ทันได้ผสมไปผสมเอา
บ่มีเนาะ เป่าๆเปิดลูกได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกได้7 เดือนครับ
7 เดือน เอา7 เดือนนี่แม่มันก็พอขึ้นแล้วเด้
มันบ่ทันได้ขึ้นไหม
ว่าได้ขึ้นเนาะ
เก่งใดบุ
คุณบ่ข้างละ
คุณครับ
จับได้เนาะโอ้เอาจับได้เด้อครับพี่น้องเฮา
จับได้เบิด มันยานอ้าปาก
ลูกแรกบ่
ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สอง ว่า70เนาะแม่ลูกเนาะ
แม่น
อายุประมาณ130กว่าครับน้องเฮา
135
135ของนายห้อยเดียวเด้อมื้อนี้ข้ามเขตมาทางเต้านอครับ <laughs> แต่ว่าบางเที่ยก็อยู่นัดใกล้ๆบ้านก็บ่เห็นกันเด้
ใกล้ๆบ้านบ่ค่อยไปดอก
อยู่ใกล้บ้านก็บ่เดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นก่อนนี่ลูกแม่เด้นี่
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับโอ้ส่งเด่นเว้ยเตือนบ่
ย่านคนจักหน่อย
ญาติ <laughs> ไปแล้วแต่ว่าลูกแม่ก็ส่งอ้วนอยู่เด้
แม่นอ้วนแล้วเนาะบ่ว่าแต่ส่งแล้ว
อ้วนนั่งว่าอ้วนอ้วนอ้วนเพราะว่ามันใน แต่ว่ากินดีอยู่ดี
แม่น
70ครับ แม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่
นี่ครับผม พ่อคุยกันได้อยู่เด้อเนาะ
ต่อได้
ก็ได้เนาะเอาของได้หอยเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งตามตาครับพี่น้อง ผมว่าประมาณ130ขึ้นครับ
135
130 135ละได้อยู่ดอก ส่งสูงอยู่ครับ คันจังซี่ก็130นี่
บ่ถึง
อาจจะบ่ถึงแต่ว่าเบื่อนนะแต่ว่านี่มันสูงกว่าอยู่ เอาของในหอยเดียวครับ อ๋อคือส่งมีในแนวใหม่ๆงามๆแท้งวดนี่แหม
ว่า เบิ่งตาดู ส่วนมากตาแต้มคักปานใดพุ่น
จังว่านี่เราตาขาวโอกโลกเลยครับน้องเฮานี่ก็ตัวแม่เนาะนี่
ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องพุ่นล่ะถุงเท้ามีฮอดกำไล
โอ้กำไรหน้าหลังแต่ว่าหน้าก็
หน้าก็บ่ค่อยชัดปานใดนี่ข้างหลังนี่ชัด
บ่ชัดๆแต่ว่าหลังนี่งามชัดนะครับผมเท่าใดแม่นี่
39
อ๋อ39คือส่งว่างามแท้ <laughs> แต่ว่าตั้งแต่หูจักห้อยเดียวมานี่ยังบ่ทันได้ว่าแพงจักโตดอกพี่น้องเขา
เอาบ่ว่าแพง บ่ขายแพงดอก บ่ว่าเป็นแสนคือเพิ่นดอก
เราเว้าว่าคุยกันได้อยู่นะครับผมก็ซอยเราปล่อยได้ตัวหนึงนี่แหละได้จำได้นะครับผม
มันคือกันกับตัวนั้นเด้
ครับผม
คือกันบ่เจ้าว่า คือกันเด้
แต่ว่ามันส่งอันใหญ่กว่าอยู่เด้
แม่นตัวนี้ใหญ่กว่า
ส่งใหญ่กว่าตัวนั้นอยู่นะครับผมเบิ่งตาเบิ่งแก้มนะครับพี่น้องเฮาแก้มจ้ำ
เอกลักษณ์
แม่นางน้อยเด้อพี่น้องเด้อ39เนาะเดี๋ยวเบิ่งไงหลังเล่าพุ่นนะ
พูดล่ะ หลังกูเติบ
เต็มเลยครับผมพี่น้องเฮาข้ออ่อง
ข้อหนา
สูงก็อยู่130เนาะได้บ่
บ่125
125อ๋อ125 นะครับผม
ไว้ ปี2ปีสิเข้า2ปีนี่ละ
แม่นเหมือนบ่แม่นของเจ้าเหมือนบ่นี่ปาด
แม่นเบิดทั้งพุ่น เบิ่ง
เดี๋ยวเบิ่งคักๆก่อนครับพี่น้องเฮา
ตายเบิ่งทั้งดากทั้งคน
นะครับผมเข้าทานะครับตัวนี้39 นะ
อ่างไงอ่างไง
สุดยอดเลยนะครับผม นี่ก็แม่นเนาะ
นี่ก็แม่น
จับปั๊บนี่อยู่เลยนะครับผมพอกันเที่ยแรกนี่อยู่ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
41,000
เอาขึ้นหนักก็ตัวนั้น
หนักกว่า1,000 2,000
<laughs> อันแล้วมันคือหนักกว่ามันสูงกว่าติ
คนละตัวแม่นคนละแบบ
ตัวนี้สูงกว่า
เบิ่งหางเบิ่งหยัง
สูงกว่านิดๆนะครับผมตัวนี้สิถึง130แล้วเนาะ
แม่น
โอ้นะครับผม41ก็เบิ่งกำไรเรา
ต่อได้คือเก่า
ครับผมกำไรหลัง
เก็บ
หนาล่างคือเก่านะครับพี่น้องเฮา
เบิ่งมันยืนแน่พุ่น
เอาเบิ่งทางนี้ เอา ตัวนี้41เนาะตัวนี้
เงา เงาเลยพวกเราเบิ่งสุด
ว่านายห้อยเดียวนี่สูงประมาณ100เกือบ180พุ่นเด้อพี่น้อง
แก้ม 172
172แล้วก็ เรากางแขนออกนี่ก็
เงาบ่
2 เมตรพุ่นเด้อแขนเรานะ <laughs> นะครับผมควายตัวนี้กัน
เงาปัดรถไฟ
เอากางเบิ่งไม่ด้วยน้อง นั่นแหละควายตัวนี้ก็พุ่นละซ้ำว่าหนึ่งเล่าเลยครับ
สุดเลยเด่น
โอ้ยาวยาวนะครับผมตัวนี้กำไรมาเด้อพี่น้องเด้อ หุ่นเลี้ยวงามนะครับผม ท่ายดี41เนาะ
แม่นครับ
โอ้แต่ว่ามักตัว39เว้ยท้องดีให้พุ่นละอ่องป้องอยู่
อ่างไง
ตัว39นี่ ตัวนั้นนะเอามาทางไหนอีกพอของน้อยห้อยเดียวหลายเด้อครับมื้อนี้
นี่ตัวหนึ่งแม่นั่งตัวนี้ตัวใหญ่ก็มัว
เอาตัวนี้คือส่งเป็น
ตัวนี้สูง
นิ่งๆส่ง
โอ้
เจือดๆ
ตัวนี้สูง130 130บวก
130บวกบ่กำไรหลังครับพี่น้องเฮา ตัวนี้กำไรหลัง
แก้มใหญ่
ขนสีทองครับพี่น้อง ขนสีทองแล้วก็หูนะครับผมเท่าใดตัวนี้
ตัวนี้47,000ราคาห้อง
ห่วยขึ้นหนักไปนาเนาะบัด <laughs>
ตัวใหญ่กว่าเขาเด้มันใหญ่มันสูงกว่าเขาเด้
มันตัวสูงกว่าเนาะ
แมน
47ติ
แมนราคาห้อง
อ๋อห้องคุยกันได้เนาะ
แมนครับ
โอ้แต่ว่าตัวนี้สูงกว่าหมู่อีหลีครับพี่น้อง
สูงมันสูงกว่าหมู่
สูงกว่าหมู่เราเบิ่งขวัญเราพุ่นนะ
เออ
ครับผม
ตัวนี้สูง
กำไรหลังครับพี่น้องเฮาแล้วก็
แข้งขาเงาตัวนี้
ตัวนี้ส่งเคียงเต็มก็ตัว39ครับพี่น้อง
แมน
เคียงเต็มก็ตัวนี้ครับ
ราคาคนละราคาเนาะ
47ว่าติ
แมน
โอ้ได้อยู่ครับตัวนี้พี่น้องเฮา
ตัวนี้ขาเงา
ครับผม
สูงอนาคตไกล
ตัวนี้เคียงเต็มก็มูครับพี่น้อง
แข้งขามันเนี่ย
ตัวนี้มันจะออกเลี้ยวเง่าครับพี่น้องเนี่ย
เออ
ตัวนี้จะออกเลี้ยวเง่านะครับผมแต่ว่าตัวนี้ได้ทั้งเลี้ยวทั้งพี่ครับ
สูงว่า
งามนะครับผมสูงก็มูสูงเท่าไหร่ครับ
130บวก
130บวก
สู้นั้นมาถึงได้ร้อย
ตัวนี้บ่ถึงนะตัวนี้ก็บ่ถึงติ
ตัวนั้น126 27
126อันนี้125 อ๋ออันนี้130แล้ว
แมน
โอ้มีแต่ของงามๆครับมื้อนี้ห้อยเดียวนะครับผม
งามพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยง
มาใหม่แบบ หลายเลยนะครับผมพ่อเอาไปเริ่มต้นอยู่ครับพี่น้องเฮา นี่ละเอาซ้ำนี่แหละครับไปเริ่มต้นครับ เดี๋ยวเบื้องไทยเรากัน อ๋อเตือน
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เตือนครับผม
กล่องมันหูอยู่เด้
เตือน
ย่านกล้องเตะ
<laughs> ย่านกล้อง
ออกตัวเราสิหาเจ้าของให้มึงอ่ะ
เตือน ยังว่า
เราสิหาเจ้าของให้
หาเจ้าของให้เดี๋ยวมาเตือนเลยโอ้ยเนาะ
โอ้
อ่ะจับได้นะครับพี่น้องนี่จับเบื้องเทียหนึ่งนี่หูเลยนะครับผม
โหโคตร เดี๋ยวแต่ว่าได้ขี่ว่าสิหาขี่อยู่
เอา47เนาะ มีอีกปะ
มีได้ตัวหนึ่ง
โอ้มีในของงามๆครับของนายห้อยเดียวครับมือนี่ อ๋อตัวนี้ก็ส่งนิ่งคือกันครับ
นิ่งนิ่งนิ่งสุดโต
นี่นะครับผม
มันอยู่หลุมมาพี่มันยังต้องสูง
ครับ จับได้นะครับผม ของนายห้อยเดียวนี่บ่ค่อยเตือนนะครับผม
ขาขาว
ตัวนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้43
43ตัวนี้ก็ สูงประมาณซ้ำกันเนาะ
แม่นตัวนี้อ่างใหญ่
สูงประมาณซ้ำกันนะพี่น้องเฮา
อ่างใหญ่หลังเตกว้าง
เอาเบื้องท้าย ครับผมนี่ท้ายเราเด้อพี่น้องเฮา นี่ท้ายตัวนี้ เคียงดีกว่าตัวนี้ครับ เคียงดีกว่าครับผม
ก็ราคาบ่ต่อกันเนาะ
เคียงดีแล้วก็ข้อสองอ่องครับพี่น้องเฮาข้อสองอ่องแล้วก็ โอ้ตัวนี้คันเป็นคนผู้ดีเลยครับพี่น้องเฮา
แมนอ้วนนานก
คันเป็นคนผู้ดีเลยนะครับตัวนี้ครับ
เบื้องหลังหลังแบนหลังกว้าง
ครับผม มันเป็นคนผู้ดีเลยนะครับตัวนี้40เท่าไหร่ก็
43
43โอ้เอา ของในห้อยเดียวเราบ่ว่าหนักหรอกครับพี่น้องเราเบาๆนะครับผมพ่อ
แมนเกษตรกรพี่น้องแบ่งปันกันไปเลี้ยง
ครับผมพ่อหาไปเลี้ยงไปนั่นเยอะนะครับผม
คนอื่นเงินซุมื้อนี่ขายแพงบ่ได้ดอก
เบาๆนะครับผม
คนบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน
ครับ
โควิด พอเอาไปเลี้ยงอยู่
พ่อเอาไปนะครับพี่น้องเฮากะ
แม่น ถูกๆต่อรองกันได้เบิด
สีหน้าเบิ้งซ้ำนี่แหละครับผมควายหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
กล้วยแม่สาวกำลังสิเป็นสัตว์
ครับผม กะประมาณปีกว่าเนาะ
ปี2 ปีนี่ล่ะกำลังสิเขา
ปี ประมาณนี้นะครับผมเป็นควายสายบ้านๆเฮานี่เนาะ
แม่นสายพัฒนาบ้านเฮา
ครับผม สายบ้านสายพัฒนานะครับผม งามนะครับผมของในห้อยเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์กะเดี๋ยวลงไว้ให้ครับมีเบอร์แล้ว มื้อนี้เอามา
บอกก็ได้ตัวเบอร์
1 2
7 7ตัว
1 โคม7ตัวเอาเบอร์มา
099
099
167
167
1126
1126ครับห้อยเดียวบ้านดอนเงินครับพี่น้องมื้อนี้เอาไม่ได้ของงามๆมากครับ เอาให้พี่น้องเฮาพิจารณาครับผม
โทรมาถามได้
ว่า40,000ไหมครับ
เอามาเบิ่งแม่ลูกครับมาได้ทางใดครับผม
อยู่ชิ้นยืนนะครับ
เชียงยืนเนาะ แม่ลูกหยังลูกเถือกกับลูกผู้กับลูกแม่ครับนี่
ลูกผูครับลูกผู
ลูกผู้เนาะทั้งแม่ทั้งลูกนี่ว่า40,000บ่
ครับ
เป็นควายสายไทยบ้านเฮานี่แหละเนาะ
ครับเพื่อสายบ้าน
ทางเชียงยืนเนาะเอามาโคมเดียวนี่เนาะ
ผมว่าสี่โคมครับขายหมดแล้วครับยังโคมเดียว
สี่โคมขายหมดแล้วยังอยู่โคมเดียวนี่
ครับ
<laughs> โอ้มันตัวสันมือนี่แม่ อ๋อว่า40เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเบิ้งหน้าแม่เรากันเบิ้งหน้าแม่เราลึงบ่
ลึงครับ
โอ้ลึงนะครับพี่น้องเฮาซ้ำนี่ก็ พอเอาไปเริ่มต้นอยู่เด้พี่น้องเฮา40,000ก็ เอาไปเริ่มต้นเลี้ยงไปสักพักหนึ่งก็จังนั่นนะครับพี่น้องเฮาก็
สำหรับทุนคนทุนหน่อยครับ
แม่นสำหรับคนทุนหน่อย40,000คุยกันได้บ่ครับ
คุยได้ครับคุยได้
คุยได้อยู่เนาะนายห้อยหยังครับ
เที่ยวครับ
นายห้อยเพี้ยว
ครับ
มาจากบ้านใดครับ
บ้านจานนี่ครับบ้านจาน
บ้านจานเชียงยืนเนาะ
ครับ
มีเบอร์บ่
090ครับ
090
59
59
25994ครับ
25994ห้อยเพี้ยวเชียงยืนเด้อพี่น้องเด้อ นี่โอ้เอามาสี่โคมมาที
ครับ
ปล่อยไปแล้วเหลืออยู่โคมเดียว
ครับยังคมเดียว
โอ้หมันตัวสันมือนี่แม่ลูกกับลูกเทศบ้านเฮานี่เนาะนี่
ครับกรุงเทพบ้านนี่แหละ
<laughs> โอ้เรื่องหูนะครับพี่น้องเฮาหูแม่ลูกกับหูนะครับผมเอา ไว้หน่อยสายเริ่มต้นครับพี่น้อง
โอ้ยมันถือตัวแม่แล้วเนาะ
โอ้ตัวนี้ได้แล้วอันว่าครับเนี่ย ของไออาจารย์สันนะครับพี่น้องเฮาของอาจารย์ผมนี่แหละ
เอา43,000
เป็นควายแม่น้อยครับพี่น้องเฮามาเบิ่งกัน
ไอ้เพิ่นเบิ่ง ไอ้ผู้อยากได้
นะครับผมพุ่นล่ะเรื่องอีกตั้งหากเด้อพี่น้องเฮาโอ้ซ้ำนี่ <laughs> ซ้ำนี่กันควายน้อยจังซี่เฮาสนเข้าเร็วนี่มันมีผลบ่ครับ
ตัวแม่เหมือนครับ
ครับผม
ขายแล้วครับตัวละ21,500ครับคู่นี่43
โอ้คู่นี่43 43เนี่ยพี่น้องเฮาคู่นี่นะครับผม โอ้พ่อเอามากๆเลยนะครับผมเงิน43ได้ควายแม่2ตัวนี่ครับพี่น้องเฮา งามงามนะครับผมแต่ว่าเพิ่นได้กันแล้วเด้อพี่น้องแต่ว่าผมทายให้เบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องเฮาเพิ่นได้กันแล้วครับ ได้กันแล้วนะครับผมนี่ครับผม ควายน้อยนะครับผมแต่ว่าพ่อเล่นมากๆนะครับพ่อเอาไปเริ่มต้นมากๆนะครับ ของไอ้นายฮ้อยสันเนี่ยเล่ามาแต่ว่าเพิ่นได้กันแล้วอันนี้ให้เบิ่งตัวอย่างเด้อพี่น้อง ควายตัวละ21,500ครับ พุ่นตาแต้มแก้มจ้ำมาข้ออ่อง งามเลยครับพี่น้องเฮาเงิน40,000นี่ได้ควาย2ตัวนี่โอ้หายากครับ หายาก นะครับผมแต่ว่าอันนี้ได้กันแล้วเนาะครับได้กันแล้วนะครับแต่ว่าให้เบิ่งเป็นตัวอย่างซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องเฮาตั้งเที่ยผมนำเสนอควายน้อยไป พี่น้องเฮาก็ ผู้ลางคนโทรมาหาผมก็ โยโย่ไว้นะครับผม นี่ล่ะพ่อผู้เพิ่นตัดสินใจเราเพิ่นก็ได้จังซี่ล่ะพี่น้องเฮา เพราะนั้นเฮาบางครั้งซ่าหลายมันก็บ่ทันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สำหรับผู้อยากเลี้ยงควายนะครับผมคือผมบอกแล้วเอาควายน้อยไปเริ่มต้นสำหรับผู้เงินหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่จังนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ เงิน43,000นี่ได้ควาย2ตัวนี่โอ้ย หาอีก10 นัดก็บ่พอครับพี่น้อง <laughs> เอาตาแต้มแก้มจ้ำงามงามครับพ่อหูซ้ำเลยนี่พุ่นเบิ่งได้แม่ล่ะ จับปั๊บหูเลยนะครับผม อันแม่นว่าผมอยากหาผมก็สิเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องผมสิไปเลี้ยงเป็นลูกเด้อ ผมสิเอาไปเลี้ยงเป็นลูกนะพี่น้องเฮาแต่ว่าโอ้เสียดายเสียดายแต่ว่าก็ดีใจนำผู้เพิ่นได้ครับ
เขาซื้อกัน
ดีใจนำผู้เพิ่นได้ครับพี่น้องควายน้อย ของนายฮ้อยสันครับพี่น้องเฮามันเพชรนะครับผม เอาเบิ่งเป็นตัวอย่างครับ
หลานเชียวเอา
เอามาเด้อเอามาหลายปานใดพ่อมื้อนี้
โอ้ยพอไว้เสียว35,000บ่ได้เนาะเขาให้ได้ 32ครับ
ตัวเดียวติ ตัวเดียวตัวแม่บ่ครับ
ตัวแม่ทำได้น่ะ
ครับผม เป็นควายสายไทบ้านครับพี่น้องเฮา
สายชาวบ้านพอท่องใบ
สายไทบ้าน 35,000เนาะพ่อ
ครับอยากได้
เอา 35,000กับพ่อว่าคุยกันอยู่ได้อล่ะพี่น้องเฮา
ม่านที่ทำได้เนี่ยเสียออกลูกนี่บ้าน
มันตัวใดครับเพิ่นใส่หยังว่าทับเด้อพี่น้องเฮาของพ่อท่องใบเด้อ
พอท่องใบ
ทับไทบ้านจักเดือนแล้วครับพ่อ
เขาว่า4 เดือน 4 เดือนแล้วครับ กับ 3 เดือน
4 เดือนกว่าเนาะ
โอ้ยสะอาด โอ้แม่น
4 เดือนนะพ่อเนาะ
เดือน
ว่า35แต่ว่ามีคนมาให้เท่าใดล่ะพ่อว่างัน
เขาให้ 33พอเดียว 5,000
เอาคือว่าเอารวด
โอ้ยบ่ได้กำไรเนาะ
35เหลือ33แหม่ก็พ่อเอาอยู่ได้ล่ะพ่อ
เหลือ2,000มันขาดกันหลายเอ้ย
โอ้ย34ได้พ่อครับ
โอ้ อาจจะได้
โอ้อาจสิได้เนาะ
ครับอาจจะได้
โอ้ยลด 2,000 ก็บ่ลดให้ลดเนาะพ่อ
โอ้ยหลายเอ้ยมันก็ขอทิปขอ500 200พอขายเนาะ
33 500ได้พ่อครับ
เอา 4,000นั่นล่ะ
<laughs> เรื่องแต่ว่าไปส่งฮอดบ้านเด้อ34นี่
เอ้าไกลไหนพอว่าไปแล้วคันไกลอ่ะ
ในขอนแก่นนี่แหละ
โอ้ได้
โอ้เอา
ขอนแก่นพอได้พอมีรถอยู่
<laughs> เอาพี่น้องเขาก็
ครับ
ผมก็คุยกันเรื่องดีคือเป็นภาษาคนเลี้ยงควายขายควายเด้อพี่น้องเด้อก็ดีละก็35พี่น้องเขาก็ลองคุยกันเบิ่งนะครับผม
เขาก็ซื้อเนี่ยเนาะพ่อเอาไปเลยเนาะ พอท่องใบท่องโคตร
พ่อทองใบทองโคตรบ้าน
บ้านหินลาดนั่งต่อเอาเบอร์โทรเลยครับ
หินลาด เบอร์โทรมาพ่อมา
061
061
968
968
1975
1975พ่อทองใบเด้อพี่น้องเด้อเอามาตัวเดียวดิพ่อ
พอท่องใบครับ โอ้ไม้3-4ตัวขายเบิ้ลไหม
โอ้ยมันพ่อเอาแล้วล่ะอันนี้เอากลับไปก่อน มันได้หลายแล้วมื้อนี่
เอาได้อีเลียพอได้อีเลีย
ครับผมได้หลายแล้ว
ครับได้อีเลียหลาน
เอาครับผม เอาโอเคครับพ่อทองใบ
ติดต่อเลยบอกเลยหลานบอกมาเพิ่นติดต่อเลย
ครับผม
พอป่วยครับ
เอาได้หลายแล้วพี่น้องเอาเดี๋ยวผมเบิ้งไทยให้ครับตัวนี้มีกำไรหลัง
โอ้ยมันอีกต่างหากเนาะ
มีกำไรหลังครับพี่น้องเฮา
กำไรพอ500
ควายสายบ้านครับพี่น้อง โอ้ยตัว33ก็บ่เอารถว่าวังหันน่ะ
โอ้ย
ครับผม แต่ตัว35อยู่นัดก้อนนี่ขาย33ก็ยังขายไหม
บังดูให้หลานชายเจ้าไปขายหน่อย
โอ้ ครับผม
40,000
ครับ
เขาขอ
เอา
ห้อง40,000เขาให้6,000เนาะ
ครับผมเอาครับผมคงต้องไป
ขอโทษใหม่เด้อ
ครับผม เอาพ่อ